ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถถูกอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะทาทานะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้เป็นรถกระบะนะคุณผู้ชมนะตอนเดียวแบบนี้นะครับผมสวยงามมากคุณผู้ชมนะเครื่อง 2,200 VVT นะคุณผู้ชมนะเป็นเกียร์แมนนวลใครอยากหารถเอาไว้ทำงานในสวนหรือว่าขนของอะไรอย่างเงี้ยจัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าฝาท้ายด้านหลังของเขาเนี่ยแคปด้านหลังเนี่ยกว้างใหญ่มากๆนะใหญ่กว่ากระบะปกติทั่วไปนะคุณผู้ชมนะทางนั้นขนของอะไรอย่างเงี้ยจัดการได้หมดเลยนะครับผมรถเป็นสีขาวนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม บอกเลยว่าราคาเนี่ยแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ170,000เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้นะครับผมใครอยากได้รถกระบะที่เอาไว้ขนของทำมาหากินนะคุณผู้ชมนะขนของได้แบบเยอะๆจุใจนี่จัดคันนี้ได้นะคุณผู้ชมนะนี่มาดูภายในกันก่อนนะครับผมบอกเลยว่าใหม่มากคุณผู้ชมนะคันนี้ใหม่มากๆเลยนี่จัดการให้หมดแล้วนะครับผมนี่อุปกรณ์อะไรมีอยู่ครบหมดเลยเบาะเป็นเบาะผ้านะคุณผู้ชมนะมีลายอะไรต่างๆครบครันแบบนี้เกียร์แมนนวลนะครับผมสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเกียร์แมนนวล สวยงามมากนะคุณผู้ชมนะใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะครับผมไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะไม่หลักหมื่นเท่านั้นเอง สวยๆแบบนี้นะจ๊ะมาดูข้างหลังกันก่อนนะคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเก็บของได้เยอะมากนะครับผม ความกว้างของเขาเนี่ยกว้างกว่ากระบะทั่วไปหลายเท่าเลยนะคุณผู้ชมนะก็จัดการได้อย่างนี้ขายราคาถูกๆให้นะครับผมแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมทาทาสีขาวเครื่อง 2,200 ซีซีนะคุณผู้ชมนะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นดีเซลนะครับผมสวยๆอย่างนี้ใครอยากได้จัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะแสนกว่าบาทเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจทาทา